สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดูความหล่อ น่ารัก ความสดใสของน้องๆและพี่ๆจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์กันค่ะ ในงานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์นำทีมโดยพี่ต้นตะวัน ภูวิน เจมีไนน์ พรีม โฟร์ทและน้องบาร์โค้ด น้องโฟร์ทลุคนี้คือน่ารักมาก ชอบตอนที่เจมีไนน์อยู่กับน้องโฟร์ทมาก นึกถึงคำที่น้องโฟร์ทพูดในไลฟ์วันนั้นจำกันได้ไหมคะทุกคน ผมลำบากมากเลยอะเกิดมาหน้าตาดีแล้วก็มีเสน่ห์ก็เลยแบบว่าเจมีไนน์กับภูวินมาแย่งนี่ว่าน้องโฟร์ทพูดเรื่องจริงนะ no drama นะคะ เจมก้มลงไปจะดมคอน้องโฟร์ทอะทุกคน แล้วมืออะจับไว้ทำไมแสดงว่าวันนี้น้องโฟร์ทเปลี่ยนน้ำหอม เจมีไนน์ไม่ชินกลิ่นเลยต้องดมคอเพื่อพิสูจน์กลิ่นน้ำหอมทุกคนคิดว่าใช่หรือเปล่าคะ มาดูน้องโฟร์ทคอมเมนต์เพื่อนชายของน้องกันค่ะเกินเรื่องมาก ส่วนคอมเมนต์ของพี่ภูวินนั้น น้องโฟร์ทอยู่กับพี่ตั้ง น้องนิติน้องโฟร์ทเดินหาโทรศัพท์ไม่เจอน้องเลยเดินตามมาคว้าแขนพี่วิศวะน้องน่าจะคิดว่าพี่ถือไว้ให้ แล้วเจมก็มองที่มือของน้องโฟร์ทด้วย